สวัสดีครับ phantomโดรนเกษตรนครสวรรค์นะครับ ในคลิปนี้เราจะพามาดู T ยี่สิบ พี นะครับ อาการมอเตอร์ แพร่กระจายน้ำไม่ทำงานนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย การจ่ายน้ำของ T ยี่สิบ พี นะครับ จะเป็นรูปแบบของเจ็ตนะเนาะซึ่งเจ็ตตัวนี้เนี่ยก็จะมีการอาศัยมอเตอร์นะครับในการหมุนนะครับ คือตัวนี้นะครับอันนี้คือตัวที่เสียนะครับ คราวนี้ ก็ถึงเวลาของเขาเขาก็จะเสียไปตามอายุการใช้งานนะครับคราวนี้เราก็จะได้ทำการเปลี่ยนนะครับตัวมอเตอร์นะครับ ฝั่งของแขน เอ็ม สี่ นะครับ เป็นเฉพาะตัวแกนมอเตอร์ ตัวมอเตอร์ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเราทำเสร็จได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงใช่ครับ ต่อมานะครับ คราวนี้ พอเราได้ทำการเปลี่ยนตัวอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ ขั้นต่อมาก็คือการที่เราจะทำการ test นะครับ อุปกรณ์ก็คือเริ่มมาที่แรก เปิดรีโมทนะครับ นี่รีโมท T ยี่สิบ พี นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วกดค้างครับ อันนี้คือการเปิดนะครับ เอามือซ้ายหรือมือขวาก็ได้ที่ถนัดนะครับ จับจับเข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับ อ่า ให้สนิทนะครับ ไม่งั้นรีโมทตกได้นะครับ โอเค พอเราเปิด รีโมทโดรนเรียบร้อยเราก็มาเปิดที่โดรนนะครับ เหมือนกันครับ กดหนึ่งครั้งแล้วกดค้างครับ อ่า โดรนก็จะติดนะครับ อ่า คราวนี้ผมได้ทำการเติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ มา พอเราได้เติมน้ำไปเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็มารอรอให้รีโมท pair นะครับ จะเห็นสัญลักษณ์สีเขียวตรงนี้นะครับ ขึ้นนั่นคือการเชื่อมโยงรีโมทเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สีเขียวตรงนี้โอเค คราวนี้เราก็ไปที่ภาษาไทยนะครับ กดเริ่มได้เลย อ่าเราจะเห็นว่ามีน้ำอยู่ เก้าจุดสาม ลิตรนะครับ อันนี้ ข้อแรกนะครับ คราวนี้เราต้องจับสองมือแล้วนะ อย่าให้ตกนะครับ นิ้วชี้นะครับ ไปที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มปุ่มสเปรย์นะครับ กดค้างนะครับ สาม วินาที อ่าสเปรย์จะเริ่มทำงานนะครับ อันนี้คือการไล่อากาศนะ อ่าต่อมาตอนแรกอาการของลูกค้าคือมอเตอร์ไม่หมุนเลย แต่ครั้งนี้นะครับ เราเปลี่ยนตัวมอเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูกันครับว่าหมุนไม่หมุน อ่า เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือหมุนปกติแล้วนะครับ อ่าทำงานปกตินะครับ เรียบร้อยครับ ก็มาซ่อมที่ phantom นครสวรรค์นะครับ สามารถจบงานให้ลูกค้าได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง และ ทำงานเสร็จเอาออกไปบินได้เลยครับ สวัสดีครับ